สวัสดีครับ ผมลุงน้ำนะครับ ก็มาพร้อมกับสาระเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับรอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องอยู่ เรื่องซื้อของอะไรพวกนี้นะครับ ก็เอามาเล่าให้กันฟังมามาแชร์ให้กันฟังแล้วกัน ก็จริงๆแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนครับ ผมก็ได้มีโอกาส แนะนำเครื่องนะครับที่เรียกว่าเครื่องย่อยขยะเศษอาหารนะครับ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่า food waste composter นะครับ ซึ่งก็ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้เนี่ยก็หลายเดือนพอสมควรนะครับ ก็ได้มีโอกาสใช้เจ้าเครื่องนี้มาด้วยตัวเองนะครับมาตลอดเลยแบบประเภทว่ากินอาหารเสร็จเศษอาหารเหลือ ก็แทนที่จะทิ้งลงถังขยะก็เอาไปทิ้งลงเครื่องนี้ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังครับว่าความรู้สึกหรือว่าใช้เครื่องนั้นไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ คุ้มไหมหรือว่าควรหรือไม่ควรที่จะซื้ออะไรยังไงนะครับว่าหรือว่าถ้าหากใช้ไปนานๆแล้วควรจะต้องดูแลหรือว่าทำอะไรกับมันบ้างนะก็ก็อยากจะมาเล่าให้กันฟังนะครับเผื่อว่า ใครที่กำลังมองหาเครื่องแบบนี้อาจจะเอาไปช่วยหรือว่าเหมือนกับช่วยในการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก่อนจะไปพูดถึงเครื่องที่ว่านะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันนิดนึงแล้วกันกดกระดิ่งด้วยก็ยิ่งดีนะครับเพื่อว่าวันหน้าถ้าเกิดมี คลิปใหม่ๆอะไรออกมาก็จะได้ไม่พลาดสาระกันนะครับจะได้เอามาเล่าสู่กันฟัง อ่ะ กลับมาที่เครื่องย่อยขยะที่ว่านะครับขยะเศษอาหาร เจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันเป็นขนาดที่เขาเรียกว่าขนาด สองจุดห้า กิโลกรัมนะครับซึ่งก็เป็นขนาดที่กำลังเหมือนกับว่ากำลังเหมาะพอดีสำหรับบ้านทั่วๆไปถ้าหากปกติเนี่ยถ้ามีปริมาณขยะเศษอาหารใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับทุกวันแบบสม่ำเสมอกินกันวันละปกติอะเนาะครอบครัวหนึ่ง สี่ห้า คนหรืออะไรเงี้ยก็ใส่ไปแบบเต็มแม็กเลยนะฮะเต็มแม็กเลยก็ว่าวันละสองกิโลครึ่งต่อวันตามจำนวนที่เขาบอกไว้เนี่ย ก็โดยที่ว่าเราจะไม่ไม่มีการตักออกเลยนะ เขาก็บอกว่าจะใช้เวลาประมาณสักสองเดือนนะครับสองเดือนไอ้ปริมาณขยะเศษอาหารที่มันเข้าไปในเครื่องแล้วก็จะเปลี่ยนกลายเป็นปุ๋ยเนี่ยก็จะถึงขีดขีดเต็มพอดีนะครับก็ถึงขีดที่มันจะตักออกได้สำหรับวันนี้นะครับผมจะไม่พูดถึงที่มาที่ไปของเจ้าเครื่องนี้มากนะครับเพราะว่าได้เล่าไปในคลิปก่อนเรียบร้อยแล้วถ้าว่าใครอยากจะรู้จักเครื่องนี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเรื่องการติดตั้งหรือว่าเริ่มการใช้งานครั้งแรกๆเนี่ยต้องทำทำยังไงกันบ้างผมเล่าวิธีการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปที่แล้วก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็ลองแวะไปชมกันดูแล้วกันว่า มันเป็นยังไงหรือว่าต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับก็สำหรับผมนะครับเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนจะว่าไปเหมือนเป็นถังขยะอีกใบหนึ่งแหละนะครับบ้านๆเลยแล้วกันก็เอาไว้ใส่ขยะนะครับเศษอาหารโดยเฉพาะเลยซึ่ง จริงๆแล้วเท่าที่ผ่านมานะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยจริงๆว่าพอมันเซ็ตเครื่องครั้งแรกเสร็จเรียบร้อยก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือโยนขยะโยนขยะเศษอาหารลงไปเท่านั้นเองก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆไม่ได้มีภาระอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่แน่นอนมันก็ต้อง กินไฟนิดนึงไม่ไม่ได้เยอะมากเหมือนกันนะครับเครื่องก็ทำงานมาดีตลอดครับไม่มีเสียงรบกวนแถมรู้สึกดีต่างหากเพราะว่าไม่ต้องทิ้งถังขยะเออไม่ต้องทิ้งเศษอาหารไปในถังขยะนะครับเพราะว่าพอไปทิ้งในในถังขยะปกติเนี่ย ถ้าไม่รีบเก็บเอาไปทิ้งทิ้งไว้นานๆก็มีกลิ่นเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้นี่บรรยากาศในบ้านกลิ่นในบ้านอะไรนี้ก็ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็น่าภิรมย์เยอะขึ้นเลยทีเดียวแต่สำหรับใครที่ใช้เครื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าเครื่องก็เต็มแล้วหรือว่าใกล้เต็มเรียบร้อยแล้วมาถึงตอนนี้เรามาดูต่อกันเลยดีกว่าครับว่าเราควรจะต้องจัดการยังไงกับเจ้าปุ๋ยที่เราได้นะครับในเครื่องเนี่ย ก่อนอื่นเลยนะครับก็จัดการเปิดฝาเครื่องครับแล้วก็ดู เจ้าตรงนี้เนี่ยมันจะมีเส้นหมายถึงว่าเส้นคอยบอกไว้นะครับว่าเมื่อเราเห็นปริมาณของปุ๋ยในเครื่องเนี่ยถึงขีดเต็มแล้วนะครับหรือใกล้เต็มเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะเอา เจ้าปุ๋ยออกมาซึ่งมันก็มีขั้นตอนอยู่นิดนึงครับเพื่อที่ให้ปุ๋ยมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเวลาเราออกมาใช้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าความพร้อมของเจ้าตัวปุ๋ยนะครับที่อยู่ข้างในเนี่ยว่ามันแห้งพอหรือยังนะครับมันแห้งดีพอหรือยัง เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าขยะที่เราใส่เข้าไปทุกครั้งเนี่ยมันก็เป็นขยะ เศษอาหารซึ่งเศษอาหารก็เป็นขยะเปียกซะเยอะนะครับซึ่งเวลาขยะเปียกอยู่รวมกันเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความชื้นได้นะครับและถ้าต้องการเอามันออกมาใช้ หรือว่าเอามาเก็บไว้เนี่ยมันก็ควรที่อยู่ในสภาพที่แห้งนะครับไม่งั้นหากเก็บไว้ทั้งชื้นๆนี่ เดี๋ยวก็จะมีปัญหาทีหลังเช่นว่าขึ้นรานะครับส่งกลิ่นเหม็นหรืออะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้นก็รอให้มันแห้งนิดหนึ่ง วิธีดูก็ง่ายๆครับเราก็ลองพลิกๆดูครับกวนๆดูดูสภาพของเนื้อปุ๋ยในเครื่องนะครับว่าโดยรวมแล้วมันแห้งดีหรือเปล่า ถ้าหากว่ามันยังแห้งไม่ดีมากนักนะครับสิ่งที่เราควรทำก็คือทิ้งปุ๋ยไว้นะครับทิ้งทิ้งให้มันอยู่ในเครื่องนี้ให้มีโอกาสได้แห้งสักนิดนึง แล้วก็มันมีวิธีที่จะช่วยนะครับเครื่องมันก็มีตัวช่วยนิดนึง ก็อันดับแรกนะครับเราต้องหยุดใส่ขยะเศษอาหารก่อนนะครับ นะครับก็คือว่ายังไม่ต้องใส่เพิ่มเข้าไปละแล้วก็ในเครื่องนี้มันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งเขาเรียกว่า dehumidification นะครับซึ่งปุ่มนี้เนี่ยก็ มันจะทำหน้าที่ของมันก็คือช่วยลดความชื้นนะครับภายในเครื่องก็เหมือนกับให้ความร้อนเข้าไปตัวปุ๋ยตัวขยะที่อยู่ข้างในมันก็จะเริ่มแห้งขึ้นนะครับพอปุ๋ยเราแห้งเรียบร้อยแล้วเราก็จัดการเตรียมภาชนะครับที่เอามาใส่ปุ๋ย สำหรับเจ้าปุ๋ยที่เราตักออกมาแล้วนะครับเราจะไม่ตักออกมาทั้งหมดนะครับเราจะตักออกมาเพียงแค่ถึงตรงตรงแกนหมุนของเครื่องเท่านั้นเองนะครับส่วนที่ยังเหลืออยู่เราจะเก็บเอาไว้เขาเรียกว่าเก็บเอาไว้เป็นหัวเชื้อนะครับในการทำปุ๋ยรุ่นต่อๆไปก็เหมือนหัวเชื้อที่เราเราได้มาครั้งแรกนะครับที่เขาเรียกว่าจุลินทรีย์มีชีวิตเนี่ยที่เราใส่ไปในเครื่องตอนแรกสุดเลยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย รุ่นที่ยังอยู่ต่อไปก็จะเป็นเป็นเหมือนกับเป็นหัวเชื้อสำหรับการใส่ขยะเศษอาหารในชุดต่อๆไปนี่เฉพาะถึงขีดที่เต็มนะครับมาจนถึงแกนเนี่ยเรามาดูกันครับว่าปริมาณของปุ๋ยที่ได้จากเครื่องนะครับมันเยอะพอแค่ไหนนะครับ โห น้ำหนักที่ได้มานี่เกือบ หก กิโลเลยนะครับสำหรับปุ๋ยของเราเนี่ยไอ้หกกิโลที่ได้มานี่ก็ถือว่าเยอะมากเลยครับ เพราะว่าเวลาเราไปใช้เนี่ยเราก็จะต้องเอาไปผสมกับดินนะฮะ ไม่ ไม่ ไม่ได้เอาไปใส่แบบ เพียวๆแบบนี้นะ ก็จะใส่กับผสมกับดินเนี่ยประมาณในอัตราส่วนที่เรียกว่า หนึ่งต่อสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นปุ๋ย หนึ่ง ส่วนกับดิน สิบ ส่วนนะครับ เพื่อที่จะให้มันกลายเป็นดินที่มีสารอาหาร แล้วเราก็ดินนี้ไป ไปปลูกต้นไม้หรือไป ไปโรยไปกับต้นไม้นะครับ เพื่อที่ว่าต้นไม้ก็จะได้ มี มีอาหารมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราได้ปุ๋ยที่ใส่ภาชนะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะปิดฝาเนี่ยเราควรที่จะเอามันไปผึ่งลมนะครับ ไว้สักนิดนึงให้ปุ๋ยมันแห้งสนิทจริงๆ ผึ่ง ผึ่งแค่ลมนะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องผึ่งแดด เพราะว่า เอาแค่ให้มันมีอากาศถ่ายเทได้ อาจจะทิ้งไว้สักประมาณวันหนึ่งหรือสองวันก็ได้ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็สังเกตดูครับว่าปุ๋ยที่เราเอาออกมาเนี่ยสมบูรณ์ไหม ที่ว่าสมบูรณ์ก็คือมันแห้งดีนะครับ แล้วก็ไม่มีแมลงวันมาตอม เพราะว่าจริงๆเวลาอะไรมันส่งกลิ่นมันก็จะมีพวกแมลงวันมาตอมนะครับงั้นแต่ถ้าว่ามันมีแมลงวันมาตอมจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องเอามันไปเหมือนกับไปตากแดดไว้แป๊บนึงอ่ะให้มันช่วยแห้งเร็วขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ต้องไม่ต้องนานก็ได้นะครับ พอมันแห้งดีเรียบร้อยแล้วก็เอามาปิดฝาเก็บไว้ได้เลย แต่มีข้อแนะนำนิดนึงนะครับ จากเจ้าของเครื่องเนี่ยเขาบอกว่าปุ๋ยชุดแรกนะครับ ปุ๋ยชุดแรกที่เราได้มาก็คือชุดเนี้ยที่เราเพิ่งตักออกมานะครับ เป็นครั้งแรกเลยเนี่ย จริงๆแล้วเขาแนะนำว่ายังไม่ควรเอาปุ๋ยชุดนี้ไปใช้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นชุดแรกแล้วก็จุลินทรีย์มีชีวิตมันมีความเข้มข้น เขาแนะนำว่าให้เก็บปุ๋ยชุดเนี้ยเป็นชุดเหมือนกับหัวเชื้อแบบชนิดเข้มข้นเก็บไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเอาไปใช้ เก็บไว้ก่อน ซีลไว้อย่างดีแล้วเก็บไว้เผื่อเป็นถุงสำรองนะครับ เป็นถุงสำรองถ้าหากว่าในอนาคตเกิดรู้สึกว่าไอ้ตัว เราซื้อเครื่องใหม่มาแล้วไม่มีจุลินทรีย์เราก็สามารถ เอาจุลินทรีย์ส่วนนี้มาใช้ได้นะครับ เพราะว่า จริงๆจุลินทรีย์ที่เราต้องสั่งซื้อนะครับ ถุงหนึ่งนี้ก็ราคาเป็นพันเลยเหมือนกัน มันเป็นการลงทุนครั้งเดียวจริงๆนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราซื้อเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่ใส่ ขยะเศษอาหารเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันถือว่าเป็นการช่วย โลกลดขยะด้วยนะครับ ลดโลกร้อนไปด้วยในตัว ถึงมันจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆเราก็อาจจะไม่มีใครมองเห็นด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าผลที่ได้รับเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นผลดีนะครับ เป็นผลดีนิดนึง คือลูกหลานของเราก็ยังต้องใช้โลกใบนี้ต่อไป เราอาจจะอยู่อีกไม่นานนะครับ ก็ แต่ว่าเป็นอนาคตของคนรุ่นต่อๆไปนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับกับเครื่องที่ว่าเนี่ยอยากฟังความเห็นนะครับว่าใครคิดยังไงกับเครื่องแบบนี้บ้างมัน work หรือไม่ work คุ้มหรือไม่คุ้มยังไงก็เขียนมาแลกเปลี่ยนไอเดียกันบ้างนิดหน่อยก็ยังดีนะครับจะได้รู้ว่าใครคิดยังไง หรือถ้าใครสนใจเครื่องแบบนี้นะครับหรือคิดว่าอยากจะ อยากจะมีเครื่องแบบนี้และพอคิดว่าเครื่องแบบนี้ช่วยได้จริงๆแล้วอยากจะหารายละเอียดเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็เขียนเข้ามาคุยกันได้ผมก็จะได้แลกเปลี่ยนความคิดกันแหละนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับฝากเครื่องนี้ไปด้วยแล้วกัน ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยหรือถ้าหากว่าอยากจะสนับสนุนสาระดีๆจากช่องนี้นะครับก็ฝากกดหัวใจมอบหัวใจกันนิดนึงแล้วกันก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับเราหวังว่าคนละไม้คนละมือของเราเนี่ยจะช่วยยืดอายุโลกของเราให้อย่างน้อยๆน่าอยู่นานขึ้นหน่อยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สวัสดีครับ